ส่วนสายที่ชอบว่าวนะครับห้ามพลาดช่วงนี้นะครับอบต.ยะรมครับจัดการแข่งขันว่าวไทย
อืม ค่ะ
คนรักถิ่นเพื่อฟื้นฟูวัฒนธรรมและอนุรักษ์การละเล่นภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ ที่สนามบินเก่าบ้านจันทรัตน์หมู่ที่ 6 ตำบลยะรมอำเภอเบตง จังหวัดยะลาครับได้มีการจัดการแข่งขันว่าวไทยคนรักถิ่นประจำปี 2566 เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมการละเล่นพื้นบ้านกีฬาว่าวไทยนะครับและสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน ตลอดจนการส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้กับคนในพื้นที่ครับ โดยผู้ที่ชื่นชอบการเล่นว่าวทั้งในพื้นที่และใกล้เคียงมาเข้าร่วมงานกว่า 100 คน และก็นำว่าวประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นว่าววงเดือนว่าวจุฬาว่าวนกว่าวปักเป้าว่าวควายว่าวผีเสื้อว่าวกล่อง และก็ว่าวแฟนซี มาร่วมแข่งขันอย่างคึกคักท่ามกลางชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่ส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนานครับ
ร้อยตำรวจเอกสิทธิพงษ์เหมกุสุมา นายกอบต.ยะรมกล่าวว่าการแข่งขันกีฬาว่าวไทยเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความสามารถในหลายด้าน ทั้งศิลปะและจินตนาการ เพราะต้องออกแบบลายว่าวของตนเองนะคะ ให้ดึงดูดและก็น่าสนใจ
ครับ
รวมทั้งต้องคำนวณความสมดุลของว่าวแต่ละประเภท ให้สามารถลอยบนท้องฟ้าได้ ไม่เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง มีฝีมือในการประดิษฐ์ว่าวให้เป็นไปตามแบบที่ต้องการ
อืม
ส่วนการแข่งขันแต่ละครั้งต้องมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีค่ะ ถือว่าเป็นความท้าทายของผู้แข่งขันอย่างมาก ภายในงานนั้นมีการประกวดแข่งขันว่าวประเภทขึ้นสูง ชิงถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัล การจัดแสดงว่าวและโชว์ว่าวประเภทต่างๆ การสาธิตประดิษฐ์ว่าว การจำหน่ายอาหารพื้นบ้าน โดยงานนั้นจะมีไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ